นี่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมสถิติโลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะ แล้วก็เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานั่นเองนะนั่นก็คือ
และก็ยังมาเป็นพลังแฝงครับ คาร์เบสนะครับเลเวลสองอีกหนึ่งครั้งสำหรับฮานากัสครับ
เบคอนเต่าเอ็กนะโลมิงประจำทีมเบคอนไทม์นะทำ damage มากที่สุดในโลกนั่นก็คือ
เป็นตัวมานิยมมากนะครับในการแข่งขันรอบแชมเปี้ยนชิพนี้ครับ
ก็เมื่อวานเราให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าความ
สามแสนนะไม่เคยมีโรมมิ่งคนไหน ที่ทำ damage ได้มากขนาดนี้นะเดี๋ยวเรามารับชมเกมนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าบอกเลยว่าโคตรมันนะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูก็ตั้งใจดูไปพร้อมกันบอกเลยว่าเกมนี้
จุดอ่อนของเขาคือตอนที่เขาต้นเกมฉะนั้นเซอร์บูของฮากัสเอง ช่วยให้ประคับประคองต้นเกมได้ดีครับ
เลเวล
มันมากนะซัดกันไปสามสิบกว่านาทีนะ
ไม่ว่าจะหนึ่งเลเวลสองเลเวล
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ไอ ดี เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
หรือเท่าไหร่นะครับเป็นสิ่งสำคัญแล้วฮะอย่าลืมครับบนหน้าจอครับปลดล็อกรางวัลยกเซิร์ฟนะครับเรียงตามลำดับ ห้าหมื่น หนึ่งแสน หนึ่งแสนห้า แล้วก็ สองแสน นะครับต่อเอ็กโดนตรงนี้
เราเจอเจอกันมาครับทางด้านของเต่าเอ็กโดนยิงฟรีไปอยู่ครับทางด้านพิชูไล่มาหยิบมาเป็นทางด้านของโฮลิซัมมอนเนอร์ด้วยนะครับตอนนี้ที่ปรับมาให้ระยะยิงมันไกลขึ้นไปอีกเนี่ย
อืม
ก็ทำให้การไล่ยิงไล่คล้ายของทางพิชูเองเนี่ยทรงประสิทธิภาพมากขึ้นเลยครับทางกลับการคิมเซนเซกับตัวของเต่าเอ็กซ์ในเกมนี้หยิบมาเป็นโฮลี่ซันเดอร์นะครับ
ครับ
ที่บอกเลยว่าโป๊กแรงทุกช็อตอย่างแน่นอนครับ
เน้นๆยิงจุกๆแบบเจ็บๆครับแต่นี่คือคนที่ต้องรับบทโดนกระทำในเกมนี้ก่อนช่วงต้นแน่ๆคือหมูหวานนี่แหละครับ
ใช่ครับ ฟรีครับขอจังหวะป่าแต่ว่าไม่ง่ายสักเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีการบุกมาตัดตัวเล็กไปก่อนในฝั่งบาเลนเซียลงตรงนี้ครับพยายามที่จะป่วน jungle กดดันฮานากัสไปก่อนครับ
กดดันตัวที่เป็น frontline เลยครับ
จับ
เพราะว่าแน่นอนว่าการที่เป็นสอง carry แบบนี้ตัวที่สามารถเช็คพุ่มได้ก็จะมีน้อยลงเลยครับแน่นอนว่าหนึ่งนั้นคนที่เช็คพุ่มแล้วต้องทำงานหนักคงไม่พ้นทางด้านของฮานากัสแน่นอนครับ
ฮานากัสถ้ารับ damage ได้เมื่อวานเราได้เห็นแล้วนะครับว่าโอ้โหยืนสบายในช่วงท้ายนะครับ
ใช่ครับ ด้านบนมีไปเจอเจอกับตัวของแกสเซิร์ตกับทางด้านของมาร์กี้ตรงนี้วิ่งเข้ามาเลยครับปาดไปหนึ่งชุดจังหวะกดทางด้านพานิชมาต้องเสีย flicker ทันทีครับสำหรับทางด้านของไบเปอร์เซนเซที่รอจังหวะอยู่ตรงนี้ เราจะหาครับนี่ฮะเปิดเจอแล้วก็พยายามดึงประวิงเวลาไว้ไม่ให้กลับนะครับเปิดไปที่สปีดเซนติเนลครับในขณะเดียวกันทางด้านมาเลเซียเองไปยืนออกันอยู่บริเวณใกล้ๆกับทางมังกรใหญ่เลยครับ
ไม่กลับ โอ้โห เป็นจังหวะที่การทำแบบนี้นี่ครับทำให้การคุม wave creep ของไปเปอร์จะเสีย timing ไปนิดนึงเหมือนกันครับกับการคำนวณ
ใช่ครับ
wave clear เนี่ยครับต้องรีบวิ่งกลับไปครับ
แต่ก็มีนะครับเพื่อนต้องมาประคับประคองที่บริเวณด้านบนนะครับสำหรับตัวของซาต้าของนอนันแล้วก็อัมมอนพีครับเผื่อว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับ
โอ้แต่ก็ไม่ได้เลือกที่จะมาเปิดทางอาร์พิโซดากอนนะครับสำหรับทางด้านเบคอนไทม์แม้กระทั่งจะไล่ไปเปอร์กลับบ้านไปได้ก็ตามครับ
ใช่ครับ เพราะว่าแน่นอนว่าด้านล่างหวานก็ถือว่ายังหนักหน่วงเหมือนกันนะในการที่จะขยับขยายอะไรไปนะครับ
เล่นคุมจังหวะครับ
แต่พุทธเบิลตรงกลางมาครับแต่ว่าตอนนั้นเลเวลสี่ก็จริงครับแต่สไลด์เข้าไปใต้ป้อมแบบนี้แล้วกดทางด้านเอเซนบินเข้ามาไถ่ทางฝั่งเต่าแต่ยังไม่ตายครับด้านข้างมามีช็อคมาตรงนี้ตอนนั้นเรานั้นติดการวงล็อกไม่รอดแน่นอนครับเฟิร์สบัตแรกตกของทางเบลไทม์ไล่กันมาตรงนี้หมู่วันยืนไปทับหน้าพิชูจะได้ยิงฟรีอยู่ครับจำนวนคนที่น้อยกว่าเลยเล่นแค่ในพื้นที่ของตัวเองครับบาเลนเซียซีเอ็มอีสปอร์ต
ข้างๆครับ มาร์กี้มาตามนัดครับนอนนันเปิดเขาก่อนครับแต่แหมปิดไม่ลงครับเต่าเอ็กออกได้นะครับแล้วพอออกได้เสร็จปุ๊บนี่โดนมาร์กี้มาปิดท้ายพร้อมช็อกเหยียบของหมูหวานครับ
ไม่ลงครับ โอ้
เป็น first blood ครับในเกมวันนี้ครับตกไปเป็นของเบคอนไทม์ฮะ
จังหวะตามมาซ้อนกันทำได้ดีมากๆเลยครับสำหรับเบคอนไทม์ครับตรงนี้
แน่นอนครับคู่นี้นี่ ทางไอริจะดูได้เปรียบในเรื่องของการเติมเกมที่เร็วกว่าครับ
ใช่ครับ แดชไปครับ โถตัวมาทางด้านล่างครับเกสเซิร์ครับ
นี่ครับวิธีเล่น
เพื่อจะเก็บฟาร์มให้ได้มากขึ้นตรงนี้รอจังหวะครับมาร์กี้ดูรู้สึกมีความแปลกๆเกิดขึ้นครับ เลยที่จะไม่เข้าไปเสี่ยงตรงนั้นครับเปิดไปแล้วครับที่มังกรครับสำหรับฝั่งของเบคอนไทม์ครับลงมาแล้วก็เป็นตัวแรกของพวกเขาครับในเกมนี้สำหรับเอฟซดากอน
วิธีการยืนของหมูหวานครับรับบทโดยกระทำค่อนข้างบ่อยค่อนข้างรู้วิธีในการที่จะ โซวิเตอร์แล้วค่อยเดินเข้านะครับในจังหวะที่โดนยิงนะครับ
เป็นการล่อซื้อ skill ที่ดีที่สุดนั่นแหละนะครับสำหรับทางด้านของตัวอย่างมาลอดที่ไปยืนสูงใส่ครับ
แล้วพี่เลี้ยงเขาก็มีครับ
ปัดปาดเคลียร์ครับตรงนี้ขอจังหวะ stun หนึ่งจังหวะครับแต่ว่าด้วยความที่โซเตอร์มีเกราะมา damage แทบจะไม่เข้าเลยครับด้วยความเป็นโอเมก้าด้วย
ใช่ครับ
จะกดดันก็ดูจะยากสักหน่อยเลยครับ
ก็ต้องคำนวณ cooldown ดีๆครับ ดับเบิลทับเบิลยิงไปครับไม่โดนอะไรเลยครับ
เช็คออกมาไม่เจอใครเลยครับขณะเดียวกันทางด้านขวาครับฮานากัสเองโดนไล่มาเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยทีเดียวครับแล้วธนาไปเปอร์เจอเจอกับตัวของมาร์กี้ครับ
โอ
โอ้โหสาดเข้ามาแล้วคีบด้านบนนี้เขาจะไปรออยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของเบคอนไทม์
้เจ็บ
เดินไหลเข้ามาตรงนี้ครับไปเปอร์เองต้องกลับไปด้วยครับแล้วจะแต่ยังไม่ถึงในช่วงเวลาห้านาทีนะครับป้อมบนยังพอมีเกราะอยู่ครับด้านล่างมาที่ชิวเปิดมาก่อนให้ธนาพิชูครับไหนไปไม่โดนน่าจะไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับ
ก็ได้ตีฟรีพักหนึ่งนะครับเพราะว่า
กัน สิบห้าวินาทีครับตรงนี้สำหรับทางด้านของเกราะป้อมเลน Dark Slayer ครับ
เป็นจังหวะที่โดนโป๊กลับบ้านแบบนี้ครับรายละเอียดสำคัญมาร์กี้มั่นใจว่าน่าจะมีเวลาให้เหลาสักหน่อยก็ไม่สำคัญว่าเกาะจะลดหรือยังครับขอทำให้เยอะที่สุดไว้ได้ก่อนครับ
ครับผม
ปกคุมพื้นที่ค่อนข้างดีครับแล้วคิมเซย้ายมาเล่นตรงนี้ครับ ไม่โดนครับ
ฮานากัสครับ ไม่ได้ครับ เวลาห้านาทีผ่านไปครับปาดมาหนึ่งจังหวะสองจังหวะแล้วพี่ชูเกือบโดน snipe ครับ
นี่ครับเข้าไปโซลิเตอร์รับป้อมได้ สองสาม ทีครับเลือดลดน้อยมากๆครับ
ใช่ครับ เริ่มไปกดดันด้านล่างมากขึ้นเลยครับในการผ่านช่วงเวลาห้านาทีตรงนี้ครับเพื่อให้จะให้การ control wave ของบาเลนเซียซีสปอร์ตนั้น ทำได้ยากขึ้นเองครับ
เห็นได้ชัดครับเป็นการกดดันคุมกลางน้ำทางเดินได้มากกว่าพอสมควรเลยครับช่วงต้นของเบคอนไทม์ครับจากการที่มีทั้งมาล็อกกิลเดอร์แล้วก็เอลสูสามประสานตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็บาเลนเซียเองก็ยอมที่ vision ต่ำลงหน่อยครับแต่ว่าประคองฟาร์มไปแล้วด้านบน red buff มีป่วนครับ
เสิร์ชยืนยืนรออยู่ครับกระโดดเข้าไปสับหนึ่งทีตรงนี้ skill ไม่โดนมาพีเอาตัวเองออกมารอดมาได้ก่อนครับเสียทาง red buff ไปครับแต่ว่าไม่ยอมเสียชีวิตเลยครับสำหรับทางบาเลนเซียฮะ
โอ้โดนไล่กดดันพอสมควรเลยครับแล้วพอเข้าสู่นาทีที่หกตรงนี้ครับเกสเซิร์ตเริ่มจะทำเกมแล้วครับ
กลางแต่มาพีคนเดียวเท่านั้นเองโดน stun ไปก่อนที่ทางการ flicker ตามเข้ามาตัดตรงนี้ครับแต่ว่าตรงกลางนั้นเสีย tower ไปเรียบร้อยแล้วครับ tower มาช้าจนเกินไปครับ
เนต้านี่ตีป้อมไหวเหมือนกันนะครับ
บิวขึ้นมาเป็นไฟสตอมโบด้วยเลยครับ
ใช่ครับก็ทีมขาดเรื่อง ดี พี เอส อยู่แล้วด้วยนะครับก็เหมาะสมในการ บิวขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันครับ
การที่เสีย tower ตรงกลางไปพื้นที่ที่ลดลงแบบนี้นี่ส่งผลกับทางมาเลเซียมากน้อยแค่ไหนต้องมารอดูกันครับ
บาเลนเซียต้องอดทนครับเป็นสอง carry นะครับ ต้องใช้เวลาในการฟาร์ม item ประมาณหนึ่งเลยครับ
การที่จะผ่านตัวของหมูหวานหรือว่าเต่าเอ็กซ์ไปได้นี่ มันดูจะหนักหน่วงสำหรับสองผู้นี้เหมือนกันครับด้านบนด้วยคดีครับแต่ว่าโดนดึงเข้ามาอยู่ใต้ป้อมเหมือนกันมาร์กี้โดน damage เข้าไปเอาชัดเทนคืนมาได้อยู่ครับแลกๆกันไปไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับสำหรับตัวของมาร์กี้กับไปเปอร์
ก็เป็นแหมสองตัวละครสองตัวนี้ดูจะฆ่ากันค่อนข้างยากเองครับ น่าจะอยู่ในเรื่องของการชิงเหลี่ยมในการตอดเลือดซะมากกว่าครับ
ใช่ครับ ขณะเดียวกันครับพอป้อมตรงกลางแตกเนี่ยมอนพีเองขยับซ้ายขยับขวาต้องระวังตัวของสไนด์แล้วก็ฟีเซอร์ของ
ข้างล่างโดนครับ
ทางต่ออีกแล้วด้านล่างมีมวยเหมือนกันครับตอนนั้นที่รออยู่ในพุ่มตั้งนานแล้วครับแต่ขากลับออกได้หรือเปล่ายังมี flicker อยู่ตัวแต่โดน stun แบบนี้ครับแล้วโดนเกี่ยวมาใต้ป้อม flicker ไปไม่รอดอยู่ดีครับนอนัน
นี่ครับ เดมอนกีฟของขวัญชิ้นนี้แกเสือตามไปเก็บคืนให้เพื่อนรักอย่างหมูหวานได้ครับ ก็เป็นแอสเซนของนอนันที่เก็บได้ก่อนนะครับสไนเจ็บมากครับ
ใช่ครับโอ้สตาร์ยิงเคาะไปหนึ่งทีใส่ธนาพิชูครับพยายามจะยืนหลบๆครับไม่ให้อยู่ในเส้นทางครับ
เคลียร์ทางให้เพื่อนก่อนครับโอ้แต่ด้านบนโดนสองเหมือนกันครับมาร์กี้ไปทันหรือเปล่าครับ
เข้ามาก่อนครับตรงนี้พยายามจะรีบเคลียร์ครับมีคลิปรถถังอยู่หนึ่งคันด้วยครับมันพี ตัวของมาร์กี้เองเข้ามาประจำการตรงนี้นะครับ หาช่องหาทางครับเพื่อที่จะตี tower แต่ว่าดูแล้วก็ไม่อยากจะสุ่มเสี่ยงนะครับอย่าลืมว่ายังไงความเป็นไอริคือเรื่องของความเป็น assassin ด้วยเลยครับ
ครับ
นะครับรับ creep อยู่ตรงนี้ตรงนี้แล้วเปิดจะไปเจอเจอกลางน้ำครับไปเปอร์ที่รออยู่นานแล้วครับไล่ตบไล่ตีกันเข้ามาแล้วไปถึงตรงนั้นเก็บได้หนึ่งคิวกันเกสเซอร์จะตามมาล้างแค้นตรงนี้กดธนามาฟอสไว้ก่อนครับรอจังหวะธนาโนนันตรงนี้ได้บินมาแล้วเปิดตัวของนี่ฮะเดมอนกิฟครับทำให้เลือดขึ้นมาเยอะมากๆจริงครับจะตามต่อไปมันพีกับไฟแดนมาแต่สุดท้ายก็ไม่รอดดีแล้วไปเปอร์ติดอยู่กลางวงล้อมแบบนี้โดนไล่หวดไล่ตีกันมาต้องกลับไปใต้ป้อมก่อนครับจังหวะที่
เลือดเด้งครับโอ้โห โอ้
creep เข้ามาจะเล่นต่อเลยหรือเปล่าสำหรับเกสเซอร์ตรงนี้แล้วไล่มาหวดไปหนึ่งทีสองทีโอ้โหอะไรกันแล้ว flicker จับไหมนะแกไม่โดนครับได้ธนามาฟอสไปแต่ตรงนี้ครับเต่าเอ็กมารอจังหวะเวลา
ไอ้ก็จับ
stun มาไม่โดนได้ tower ไปก่อนครับแล้วไล่เคาะไปหนึ่งทีได้เหมือนกันครับ
ถึงครับ สามศูนย์ศูนย์ครับเกสเซอร์เกมนี้ครับ ultimate แล้วฮะ
ในขณะเดียวกันครับด้านล่างเมื่อกี้เหมือนจะมีทางด้านของพิชูเนาะที่ไปแอบเก็บมาได้หนึ่งตัวเหมือนกันครับ
ต้องชมครับว่าให้มาร์กี้ไปล่อซื้อ skill แล้วเกสเซอร์ซ้อนได้สวยครับ ออกมาเล่นด้วยความพร้อมมือทั้ง item แล้วก็ ultimate skill ครับลุมสามหนึ่งแบบเมื่อสักครู่นี้เข้าทางให้เลือดเด้งเลยครับ
โอ้ คือรอจังหวะให้นอนนั้นจะ ascend เลยครับแล้วค่อยกดมาแล้วเคาะไปหนึ่งทีตรงนี้หมูติดอยู่กลางวงล้อมต้องกระโดดช็อคออกมาก่อนครับ run skill ultimate ไปเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้
สกอร์เป็น สี่ต่อสาม ครับเกมเดินทางมาสู่นาทีที่ เก้า ครับการเงินเป็นเบคอนไทม์ครับที่นำอยู่ สองพันห้าร้อย โกลครับ แล้ววิชั่นก็ได้เปรียบอยู่ครับได้ tower ไปครับ
ครับเดินออกมาตรงนี้ยิงสายพิชูแต่มันพีหลบอยู่ตรงนี้สอง carry ตีเข้าไปแต่เหมือนจะไม่ไหวเหมือนกันครับสองลุมหนึ่งและหนึ่งลุมสองกันแน่ครับตรงนี้ทางฝั่งพิชูล่วงหล่นลงไปก่อนแล้วครับเอาสล็อตจากทางฝั่งเกสเซิร์ต
นี่นะครับ แหมเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่เจอแบบ carry พวก ดี พี เอส ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะบังคับอะครับว่ายิงฉันสิ
ใช่ครับ แล้วนะอย่าลืมว่ายังไงเขามีสามารถมีการขโมย damage ได้ด้วยนะครับสำหรับทางของเกสเซิร์ตครับ
ใช่ครับ สำคัญเลยครับตรงนั้นยิงไม่แรงนี่ลำบากสำหรับ carry นะครับ โดนดู damage นี่สำคัญมากนะครับ โอ้แล้วเอาสี่ศูนย์ศูนย์ item นี่เงิน แปดพันสามร้อย นำเอเลนดอร์ สองพัน นะครับ
ไปไกลแล้วเลยครับตรงนี้หลังจากที่เสีย tower ด้วยครับทางพื้นที่การฝั่งอามอนพีมาเป็นแล้วโดดเข้ามาตรงนี้เจอไปหนึ่งคนครับ ทางด้านของเกสเซิร์ตครับมาเจอเจอตัวของอามอนพีดีว่ายังเอาตัวเองรอดออกไปได้ครับ
โอ้ตอนนี้โดนเลาะ tower ด้านนอกหมดแล้วนะครับ น่าจะมีการหันไปโฟกัสเรื่อง Dark Slayer หรือเปล่าครับ choice ต่อไปของเบคอนไทม์ครับนั่นแหละครับเกสเซอร์เดินไปแล้วฮะ
คุมนะครับตอนนี้เพื่อนๆเองก็ต้องพยายาม
โอ้โห
ยืนเกาะติดกับ carry ของทีมเลยครับเพื่อให้มี space ในการฟาร์มได้ง่ายขึ้นเลยครับตรงนี้แล้วมาเปิดทันทีโซโล่เดี่ยวด้วยครับจากเกสเซอร์ครับ Dark Slayer ตัวนี้แน่นอนว่าตกเป็นของทางเบคอนไทม์ไปครับ
โซโล่เสร็จน่าจะคุม timing ฟาร์ม regenerate ก่อนนะครับมูรามาศาสก็มาแล้วนะครับเกสเซอร์ตอนนี้นี่ทะลุเลยครับเงิน
ชิ้นแรกของฮานากัสน่าสนใจมากครับ Amulet of Longevity ครับ
อืมออกเป็นสร้อยเขียวเหรอครับ
ไอ้เขียวชิ้นแรกเลยครับ
อาจจะอยากได้เลือดเยอะๆครับ
โอ้
จะยืนครับแต่แหม ยืนไหวหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิ โอ้โหดูนอนันครับโดน snipe ไปโดนตัวของนอนันนี่แบบแสบคันๆเลยฮะ
อาจจะมองว่ามีเกาะไปมาหลอดก็ปาดเต็มอยู่ดีครับ
ถือได้ว่า amulet สร้อยเขียวใหม่เนี่ยได้ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ
ก็คุ้มอยู่นะ ได้ทั้ง cooldown ได้ทั้งเลือดนะครับ
ออกมาเป็นชิ้นแรกเลยครับถือว่าน่าสนใจเหมือนกันเพราะปกติเรามักจะเห็นเป็นเกราะหรือว่าตัวอย่างร็อกชิลกันเกาะซะมากกว่านะครับถึงแม้ว่าต่อให้เป็นเป็นเกมนี้มีมีทั้งมาหลอดก็ตามนะครับแต่ว่าทับเบิลมาครับเพื่อเหมือนเป็นการเช็คด้วยครับว่าอยู่ในพุ่มบริเวณเอาขวาหรือเปล่าครับตรงกลางน่าจะต้องยอมปล่อยเลยครับสำหรับตัวของนอนันเคลียร์ไม่ทันเลยฮะ
ใช่ครับ การดูวิชั่นด้านซ้ายแต่จะอ้อมอะไรหรือเปล่า ไม่น่าทำอะไรได้ครับ ย้ายโซนมาเล่นทางฝั่งเดฟมอนเดสเตอร์ครับเบคอนไทม์
ฝ่ายได้คุมเกมอย่างเต็มที่แล้วเลยครับตรงนี้บริเวณเลยแม่น้ำมาสำหรับทางฝั่งของเบคอนไทม์ครับ
ของนอนนันนี่ถ้าบินในไฟใหญ่ลำบากเหมือนกันนะครับอาจจะโดนเต่าเอ็กขัดได้ครับ
ปิดไม่ลงไม่มีปัญหาแน่ๆครับ
เล่นยากครับเจอกิลเดอร์ด้วยครับ แล้วเป็นโอ้โหสายคูดาวบูมซิกดัมเมจครับ
เตอร์ ใช่ครับด้านล่างครับตรงนี้เดมอนเตอร์มาต้องพยายามจะรีบเคลียร์ไปก่อนนะครับไวเปอร์เอาตัวไปกลั้วนัวครับเพื่อที่จะเคลียร์เดมอนเตอร์ครับแล้ว damage ของเต่าเอ็กเองก็ไม่ใช่น้อยๆครับหลังจากที่ได้บูมซิกมาตรงนี้ ยิงต่อยิงใส่ไปเรื่อยๆครับคลิปชุดใหม่กำลังจะมาครับแล้วช็อกเปิดเข้ามาในสถานการณ์ครับโดนรอนันด้วยยังไม่ทันได้ปิดต้องกระโดดแอสเซนเดียวไปก่อนพร้อมกับร่างฟิกเกอร์ครับเจอกับไวเปอร์เองยังไม่ทันได้จับแบบเต็มถนัดถนีเท่าไหร่แล้วกลายเป็นว่าไวเปอร์เป็นคนแรกที่ตายลงไปแลกกับชื่อของมาร์กี้ครับทีมที่กำลังดันเข้ามาแต่เลือดของทางบาเลนเซียเองดูจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ครับอัลติเมทที่ไม่มีมีแค่ทางด้านของดับเบิลโทเท่านั้นเองครับการบุกมาครั้งเดียวของเบคอนไทม์ได้ถึงสอง tower ด้านในครับทางด้านบอลนันพยายามจะบินแอสเซนไปแต่คนที่รับได้เป็นคนเดียวคือทางด้านของหมูหวานเลือดเยอะมากๆตรงนี้ยังปิดบัญชีไม่ลงสุดท้ายแล้วโดนจับคนช้าหนึ่งนายกันเข้าไปครับ
แอสเซน ได้ไปสองบาแหลกครับด้วยพลังของการถาโถมกับไอเทมที่เยอะกว่าตอนนี้ฮาร์กัสพยายามจะไล่ตาม
แต่มีแกสเซิร์ตครับไปแอบมองอยู่นะจ๊ะฮะ
โอ้ ไม่เล่น
บริเวณตรงกลางครับไม่เห็นตัว carry ที่จะเข้าทำครับก็เลยเลือกที่จะขยับขยายไปดันที่ด้านบนแทนครับตัวเด็กซ์ตร้าของแกสเซิร์ต
ไม่เสี่ยงนะครับเพราะว่าคนน้อยกว่านะครับไม่ฝืนครับเพราะว่าตอนนี้เขาเองยังไม่เสีย tower กันเลยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเลือด low อาจจะส่งผลถึงรูปเกมเหมือนกันครับแล้วอามันพีครับตอนนี้เงินก็ใกล้จะแตะหนึ่งหมื่นแล้วเหมือนกันอุลเกเซอร์เนี่ยไปเฟเลชูดเลยครับ
ครับผม แล้วมี วัตถุเบิลเช็คมาแล้วตรงนี้ไล่ตัวพิชูมา damage โอ้โหมหาศาลเหมือนกันครับตรงนี้
ขอหัวไปสามทีครับเกือบดุ้งครับ ก็ไม่มีเกาะเกิดนะครับมั่นใจเลยครับฟูดามครับ
อืม ไม่จำเป็นจะต้องใช้เลยครับในช่วงเวลาแบบนี้เพราะว่าถ้าว่ากันตามตรงแล้วโอกาสที่จะโดนดันทีเดียวจบมาเนี่ย ตอนนี้เบคอนไทม์อาจจะยังมีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ
ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ สิบสามนาทีไปแล้วนะครับ
ไม่มี
ถ้าเล่นพลาดนี่
ไม่มีอะไรไปขึ้นแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
กดเกิดกลับมาก็ไม่ได้นะครับ ทั้งอัลมอนพีแล้วก็เกสเซอร์นะครับ เกสเซอร์เองที่ไม่ออกมาเกิดตอนแรกก็คือตัวเองมีแหละ ยังไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าใช้ไม่ได้แล้วนะ
ครับผม อ่า
นั่นสำคัญครับ แล้วก็ tower มีเยอะจริงนะครับ แต่เขามีสอง carry นะฮะ
ใช่ครับ damage ที่รุนที่ทำออกมานี่เยอะมากรวมถึงอย่าลืมว่าฮานากัสเอง stun ป้อมได้นะฮะ
ใช่ครับ มันเร็วกับป้อมมากนะเขาอยู่ครบๆนะครับ โอ้โหหวานก็ยืนล้ำค้ำหน้าให้เลยครับ
ออกมาเป็นเบเนทรอยพร้อมกับทางด้านของร็อกคิวแล้วด้วยแหละครับ
ครับ
กล้าที่จะยืนค้ำหน้าเลยครับ รอจังหวะที่จะเปิดอยู่ครับเหลือแค่ tower ด้านในด้านบน ป้อมเดียวแล้วนะครับ
ครับ
สำหรับทางเบคอนไทม์จะเปิดประเด็นเลยหรือเปล่าครับมาร์กี้รอเข้ามาจับตำแหน่งครับ stun ไปได้ สามสี่ ตัวตรงนี้ครับมันพีโดนไป
โอ้ มากี้นี่กดดันเอามันพีรัวๆครับ
ถอยกลับมาตั้งหลักครับ อยู่ตำแหน่งของหวานกับทางด้านคิมเซนเซครับไล่สองมาสไนไม่ให้เคลียร์ได้เรสเตอร์ครับ หาทางเคลียร์อยู่ครับดับเบิลทับเบิลไปตรงนี้ทางด้านของไบเปอร์พยายามจะเข้าไปจับครับจะขอผมจับขอผม touch แต่ว่าเข้าไปไม่ถึงตัวเหมือนกันครับปาดมาตรงนี้ tower กำลังจะร่วงหล่นลงไปแล้วครับจะต้องทำอย่างไรครับ
โอ้โหดู
มาเลเซียเซียสปอร์ตครับโดนดึงดันเอาไว้อยู่ครับตรงนี้น่าจะเป็นจังหวะพอดีพอดีที่ได้ tower สามทางเลยครับสำหรับทางเบคอนไทม์
ต้องชมมากกี้นี่ครับป่วนจริงๆครับ เจาะแจ๊ะอยู่ตลอดเวลาครับ
มาเป็นแบบเจาะแจ๊ะบ่อยครับแล้วพอทีโดนไปอย่างละทีสองทีนี่เกือบร่วงเหมือนกันแต่ว่ามีแกเซอร์ครับที่หล่นลงไปก่อนแต่ยังไม่ได้กดทางด้านของไดมอนด์กิฟต์ครับแล้วมีการยืมขึ้นมาตรงนี้เลือดยังไม่ทันได้เด้งครับแต่กลายเป็นว่าทางฝั่งมาเลเซียได้เป็นการไล่มาถึงเสียสามทางแล้วก็จริงแล้วมากี้ร่วงหล่นลงไปก่อนครับเต่าเอ็กซ์มาโดนจับคนช้าหนึ่งนายตรงนี้ฮากัสเดี๋ยวจะเปิดแวนการโหมดวิ่งไล่เข้ามาครับทางฝั่งเหมือนเขาตามเหมือนจะถอยตัวทันกันแต่เป็นช่วงเวลาที่สิบห้านาทีพอดีครับเอ็ดเวอร์เอฟเซอร์ก็ได้เกิดขึ้นมาตรงนี้จะเป็นฝั่งของมาเลเซียซีสปอร์ตหรือเปล่าครับดึงอันในเกมมาจากทางไบเปอร์แต่ตัวของหมูหวานมาดึงเกาะแบบนี้ทางด้านของร็อกชิลครับเยอะมากมายจริงๆแล้วกดช็อคเอาตัวรอดออกมาได้ก่อนครับ
โอ้ไปเรียกร้องความสนใจซื้อเวลาได้อีกนิดนึงครับ แล้วก็เสิร์ชมาแล้วครับ
หากลับมาครับเกสเซอร์ครับในขณะเดียวกันทางมาเลเซียเองเลือดก็ดูจะไม่ค่อยปอมสักไหนหนึ่งที
โอ้โห เพื่อนเก่านะครับ คิมเซนเซ
โอ้เราเหมือนจะมีคนไม่ได้กลับด้วยครับทางด้านของนอนันโดน stun ไปจากทางด้านของเต่าเอ็กซ์แล้วจังหวะถอยกลับมาตรงนี้เปิดสีมาหนึ่งทีไอ้แคปดึงเข้ามาได้ตัวของเต่าเอ็กซ์ไปครับหนึ่งคน
ตึงมาจับกลับให้กองเกสเซอร์ต้องรีบลากมังกรออกครับ แล้วตรงนี้คนน้อยกว่านะครับ
ไหลเข้ามาครับจะเล่นต่อหรือเปล่าครับมาร์กี้กำลังจะเกิดขึ้นมานะครับตอนนั้นกลับไป regen ก่อนครับส่วนทางด้านของอาร์พีเองตอนนี้ยุ่งอยู่กับการดัน wave creep ให้ออกไปครับ
เป็นคนเดียวที่กันสามทางนะครับใน wave creep เลยครับมันพีครับมาเล่นกับเพื่อนไม่ได้ครับเมื่อกี้นี้
จะตัด buff ออกไปให้ได้ก่อนครับ
โอ้สำคัญนะครับ buff นี้คิมเซมาแล
กินเซ ได้ค้รับ
ว
โอ้ยังไม่ให้ buff ง่ายๆครับได้ Dark Blessing ไปก็จริงครับแต่ว่า buff ในการเล่น teamfight อยู่ที่เบคอนไทม์ครับ
โอ้ ผลแม่นปืนคิมเซนเซครับ ถึงแม้เกมนี้ส่วนร่วม teamfight จะน้อยหน่อยครับแต่การตอดโป๊กสำคัญมากนะครับ
ใช่ครับนั่นคือหน้าที่หลักของเขานะนะครับในเกมนี้อยู่แล้วนะครับพร้อมกับทางด้านของเต่าเอ็กซ์ด้วยนะครับไม่ได้เน้นเป็นคนที่อาจจะต้องฆ่าหรืออะไรแต่ว่าในเรื่องของการยิงกดดันนะครับเพื่อให้พื้นที่การเล่นของมาเลเซียสปอร์ตแคบลงมากที่สุดครับ
ใช่ครับ ไปโฟกัสในการไล่ยิงแถวหลังนะครับ แถวหน้าก็ล้มไปครับ โอ้แต่ต้องดูครับว่าจะมีโอกาสเปิด Dark Slayer หรือเปล่าโอ้โหอมอนพีเข้ามาเล่นยากจริงๆนะครับ
อุ้ยมันพี ใช่ครับแล้วเคาะไปหนึ่งทีเหมือนกันครับเลื่อนรถหายไปครึ่งหลอดครับตัวของอานากัส
อ๋อนันซุ่มอยู่ครับ
ใส่เข้ามาหรือเปล่าครับตรงนี้แล้วเช็คด้วยกดโซลิเตอร์ครับตอนนี้ไม่อยู่เลยครับเซนถอยออกมาให้พ้นระยะอันตรายครับ
เช็คครับ โอ้โหเฟลทูสสองคนแล้วนะครับสามคนไปแล้วด้วยครับเบคอนไทม์
ได้ พื้นที่สูงครับเปิด Dark Slayer ทันทีครับเป็นตัวที่สามของทางเบคอนไทม์ไปครับ
สร้อยเขียวทั้งตัวไวเปอร์แล้วก็ฮานากัสเลยนะครับ
ใช่ครับ
ต้องการเลือดมารับโปครับ
ชัดเจนเลยครับแล้วช็อกมาตรงนี้กดล้างได้ทันท่วงทีครับแล้ว
เหยียบ
stun มาไม่เจออะไรครับไบเปอร์ดึงมาไม่โดนเหมือนกันแล้วเสีย flicker ไปแล้วด้วยครับหมูหวานอยู่ด้านหน้าโดน damage จากสอง carry เข้าไปก็ค่อนข้างเจ็บจุกเจ็บปวดเหมือนกันครับ
พยายามบังคับล้างตั้งแต่ก่อนคีปเข้าบ้านนะครับ โดดครั้งนี้ตั้งแต่หน้าบันไดเลยครับแล้วดูครับเดี๋ยวจะเล่นต่อยังไงครับ
เราไปแยกกันทำ wave creep มาอยู่แล้วเปิดประเด็นไปก่อน flicker ตามเข้ามา stun ได้สองตัวจากนั้นครับถือว่าสวยงามมากแล้วจับดึงมาตรงนี้ให้กินเซนล่วงหล่นลงไปครับแล้วเป็นจังหวะที่ทางฝั่งมาเลเซียที่เป็นอีสปอร์ตครับเลือกเปิดไฟได้จำนวนคนที่เยอะกว่าครับได้ไล่ไปก่อนนะเป็นก็ตามต้องถอยกลับมาตั้งรับกันใหม่ครับในขณะเดียวกันเดฟเรสเตอร์เองตรงนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแน่นอนครับ
โถมครับ จุดเด่นของบาเลนเซียคือตอนนี้มันไม่มีอะไรให้กันแล้ว group up รวมกับสอง carry ได้เล่นกันสบายๆนะครับอยู่หน้าประตูบ้านครับกับการเบคอนไทม์บอกมันต้อง
โอ้
poke ครับ ซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยครับ
โอ้ การเรียกว่า flicker เข้าไปงานครับสร้างเซอร์ไพรส์จากฮานากัสครับทำได้ดีมากครับ
เป็นจังหวะที่เห็นมาร์กี้โผล่ตัวด้านล่างทำ wave อยู่ด้วยคนเยอะกว่าก็เลือกที่จะเปิดปะทะเลยนะครับว่าได้คิมเซนเซไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ มาที่รอจังหวะครับว่ามันพีจะเล่นอย่างไรครับ
ผมเมื่อวานพวกเขามีเกมแบบนี้ให้เห็นอยู่นะครับบาเลนเซียครับอดทนมากครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ จังหวะที่ไล่มาตรงนี้เจอทางหมูหวานครับ
โอ้เสียช็อคหนีแล้วนะครับ
โอ้แต่ด้วยความที่เป็นคลิปสามทางครับไม่ง่ายเหมือนกันกับทางมาเลเซียที่จะดันคืนนะ
ก็ต้องขึ้นสอง carry หนักเลยครับ
ด้านบนครับ ด้านบนครับแอมมอนพีครับเหมือนจะไปเจอเจอนะครับสองตัวที่ยืนรออยู่แล้วครับ เหมือนจะไปดันไม่น่าจะไหวเลยครับสำหรับตรงนี้ฮะ
ก่อเกิดครับ โอ้
โอ้เอาเลยครับเสีย carry ไปด้วยครับตรงนี้ตรงกลางหมูหวานเองก็เหมือนกันครับกดทางล็อกชิวมารอจังหวะจะปาดขึ้นไปได้เลือดขึ้นมาจากทางฝั่งของคลีฟครับแต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีครับจังหวะ burst damage และ damage ที่มากเกินไปครับพิชูตอนนี้ออนสล็อตไปแล้วครับเกสเซอร์ตามมาพยายามจะเก็บงานครับแก้แค้นล้างแค้นแทนเพื่อนครับไปดักอยู่ด้านหน้าฮารากัสเองถือว่าปักปิดมุมได้ค่อนข้างดีครับรอจังหวะอยู่ไบเปอร์มีทั้งเอนเนแกนะครับรอจังหวะที่จะดึงจากดิโน่คาริส่วนขึ้นมาแบบนี้พิชูกดไปที่ชิวได้สวยงามมากแต่ว่าทางด้านของไบเปอร์ครับต้องกดทางล็อกชิวขึ้นมาเด้งไปหนึ่งทีทางฮารากัสยังรับ damage ได้อยู่แล้วกลายเป็นทางมาร์กี้ที่ร่วงหล่นลงไปครับด้านหลังท่านนอนันมาได้บินไปหนึ่งจังหวะเก็บตัวกิมเซนเซไปได้ครับแต่ว่าเช่นเดียวกันครับตรงนี้เมเซอร์แรงมากๆครับจากเต่าเอ็กซ์ครับแล้วคีบเข้ามาต้องกลับมากันกันก่อนครับ
โอ้ ย มาเมื่อกี้นึกว่าจะแค่กันไม่ให้เขากลับบ้านแบบสะดวกเฉยๆแล้วเอา wave กลางเข้าแต่ปรากฏว่าไป fight จริงเลยครับเบคอนไทม์แล้วนอนนานล้วงหลัง้ด้วยครับ
โอ ตำแหน่งดีเหมือนกันครับสำหรับทางของนั้นหาจังหวะเล่นจนได้ครับแล้วได้ตัวสำคัญที่เป็นอีกหนึ่งแรงโป๊กเลยครับจากทางฝั่งเบคอนไทม์ไปด้วยครับ
เริ่มเห็นได้ชัดว่าเบคอนไทม์ปิดไม่ลงคนมีแผลแบบนี้อันตรายครับสอง carry มันถึงจุดที่ขอยิงหน่อยครับเพราะไปเปอร์ตอนนี้นี่อึดมากๆครับ
ใช่ครับ แล้วการที่ไปโฟกัสที่แอมมอนพีมากเกินไปพี่ชูเองก็ยังฟรีอยู่ครับ
โอ้โห มีสอง carry นี่ก็อาโฟกัสหนึ่งอีกหนึ่งว่างครับ เริ่มโดนทำลายป้อมด้านนอกแล้วนะครับสามป้อมนะครับของเบคอนไทม์ครับ แล้ว buff สอง buff นี้สำคัญครับ จะมี fight ตรงไหนไหม หรือจะปล่อยให้อาร์มอนพีได้ครับตรงนี้
ท่าทางแล้วเป็นไวเปอร์ที่ขยับมาก่อนตัวของเกสเซอร์ด้วยครับน่าจะต้องยอมปล่อยแล้วครับกะหวังว่าจะได้ครับแต่ว่าไม่ง่ายเลยครับ
อ้าวเป็นฮานากัส
ให้ฮานากัสยืนแล้วกันครับตรงนี้เอาตัวรอดง่ายที่สุดครับ
เหมือนเมื่อวานครับ
เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ฮานากัสเป็นคนถือ Dark Blessing ครับ
คนอื่นบอกเหยียบไม่ไหวครับ เอาไปเลยเพื่อน
แล้วเดินผ่านผ่านตัวนี้แล้วแกจับไปก่อนครับนอยู่ด้านหน้ามาแล้วกดทางด้าน ulti ไม่ทันครับมีก่อเกิดเกิดขึ้นมาจังหวะที่สองนี้ไวเปอร์ต้องถอยเลยครับแล้วช็อกมาตัวนี้หมูหวานล้ำหน้าเหลือเกินมาหรือเปล่า
มีก่อเกิดครับ
Double Trouble มารอจังหวะที่จะเล่นต่อครับ snipe ดักเอาไว้ก่อนครับไวเปอร์เองไม่มีแอนด์แกรบแล้วนะครับ
เอาเลยครับ จะมีโอกาส control map ตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเล่นครับ
โอ้
โอ้โห แรงครับไมเซอร์
ถือว่าตัด timing ก่อเกิดของแกเซิร์ชไปได้ด้วยครับและพร้อมกับทางด้านของเดมอนกิฟต์ครับรอ snipe มาตรงนี้ครับ
เกสเซอร์ดันนะครับ
ไม่เจอเจออะไรครับพยายามจะเรียกร้องความสนใจครับในการดัน creep wave เพื่อที่จะเล่นบริเวณหน้า Dark Slayer ได้ง่ายขึ้นครับ
ดันมาเพื่อให้เขาต้องกลับไปกันครับ แล้วเดี๋ยวย้ายมาหน้า Dark Slayer จะเป็นยังไงครับ เดินหาแล้วครับหมูหวาน
สแกนกำหากันไปเจอตัวของนอนันตรงนี้เสีย flicker แล้วธนมากี้ตามมาจังหวะที่สองช็อกมาดักที่ด้านหน้าและโดนกระทำชำเราเข้าไปถึงต้องถอยมาก่อนธนมาของนอนันอย่างเอเซนบินหนีออกมาได้ในจังหวะนี้ครับ
เฮ้ยช็อก ก็ดูการคอเกมจะเริ่มมีปัญหานะครับ ตอนนี้เพราะว่าเมื่อกี้นี่เกสเซิร์ตไปเปิด Dark Slayer แล้วนะครับ แล้วเพื่อนเปิดไปครับ แล้วตอนนี้แสนแตกไปที่เรียบร้อยปลดล็อกไปอีกหนึ่งของรางวัลนะฮะ
ครับผม กล่องเซตเอฟเฟกต์การ์ตูนนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังชมอยู่สามารถกรอกโค้ดได้เลยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กันออกไปครับ วันนี้ถึง สองแสนนะครับ skin ระดับ legend เลยนะครับ
โอ้ ดูกันต่อครับกับเกมตรงนี้ยังไม่จบง่ายๆครับสไนมาด้วยเอาแล้วเรียบร้อยเลยครับแล้วขึ้นมาใหม่ตรงนี้มีช็อคอยู่ไม่มีอะไรล้างแล้วสไนตามเข้ามา
โอ้โหล้มครับ
damage ที่ปิดตรงนี้เหมือนจะไม่มีครับท่านนั้นมารับหน้าแทนแล้วรอจังหวะ stack ห้ากระโดดแอสเซนขึ้นไปปิดบัญชีไม่ลงแกเสือตามมาเก็บงานรออยู่ครับดับเบิลทรัเบิลว่าเฉียวซ้ายไปไม่เจอใครครับ
โอ้โหไมเซอร์พร้อมกับซันไนท์นี่ เป็นลมเป็นโหแรงได้เลยครับ เมื่อกี้นี้น่าจะเป็นเพราะ Holy Thunder ด้วยครับ
ไม่บอกว่า Boomstick นะเมื่อกี้ผมน่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่นั่นแหละครับ
ไม่รู้ว่าอะไรโดนก่อนนะครับที่ลอยไปครับ
อะไรก็อะไรเลยครับแต่ที่รู้ๆคือโอ้โหพี่ชูก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันเลยครับ
โอ้โห
damage ที่โดนตัดออกไปเมื่อกี้แล้วเกาะเกิดด้วยในขณะที่ไม่ได้เป็นการเล่น team fight เลยครับ
มีดราก้อนชูริวเคนนี่ฮะลอยไกลทั้งหมดนะครับ มาพบโอ้โหเริ่มดัน creep สามทางงานเริ่มยุ่งอีกแล้วครับบาเลนเซีย โอ้แต่
การเงินไม่มีผลแล้วนะผมว่าด้านบนนะตอนนี้นะครับสามนางที่ต้องการเข้าไปครับแต่ก็ชูริเคนมาหนึ่งที
สิ่งที่จะมี
เช็คเช็คเข้ามาครับ
ก็คือตอนเปลี่ยนของนี่แหละครับว่าเงินพอหรือเปล่า
จะได้เห็น เซอร์ไพรส์จากฮานาการอีกหรือเปล่าแล้วจาก flicker เข้าไปจับแล้วจับได้ตัวของมาร์กี้มาเบอร์ตายหรือเปล่าเพราะมีโรนัลคารินั่นเองครับถอยกลับมาได้สวนแล้วกลายเป็นทางด้านของไอวันพีครับที่โดนชุดเดียวละลายหายไปเลยจังหวะขึ้นมาใหม่ยังไม่ได้ยิงกดทางด้านของ
อุ้ย
โบสลอเทอร์แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับตอนนั้นบินตรงนี้มาเหมือนจะปิดใครไม่ลงครับตรงกลางมีทางฝั่งของหมูหวานยืนรับหน้าอยู่เกสเซอร์ที่เป็น damage ที่เป็น ดี พี เอส ด้านหลังล่วงหล่นลงไปแล้วนะครับในทางกลับกันพี่ช่วยกันได้ยิงฟรีอีสปอร์ตอยู่ตรงนี้ครับต้องถอยออกมาก่อนแล้วครับสำหรับทางเบคอนไทม์
โอ้คิมเซนเซถอยลึกมากครับเมื่อกี้นี้ไมเซอร์เต่าเอ็กนี่ทำ damage ไปเยอะจริงๆนะครับในขณะที่หมูหวานต้องยอมค้ำหน้าครับ
โอ้
โอ้มาต้องออกเลยครับ
อยู่โนอิคารีครับ double trouble มาโดนตรงนี้กดล้างไปก่อนจากทางเต่าเอ็กซ์ครับแล้วไปเปอร์วิ่งงั้นเข้ามาตรงนี้ครับไม่ถึงครับสำหรับการจับแองเนแกรบ
ดีว่าคนที่โดนมีล้างนะครับแต่นี่ครับพลวันเหลือเกินครับการได้สวยมากครับ
โอ้โหชุลมุนชุลเกเลยครับ
เปิดก่อนโดยไปเปอร์ครับแล้วสวนต่อโดยเกสเซิร์ตหมูหวานครับ โอ้เต่าเอ็กนี่เมื่อกี้เลี้ยงระยะตำแหน่งตัวเองยืนดีมากนะครับ
ไม่แน่ใจว่าเกสเซิร์ตเองใช้ ตัวของเกาะเกิดหมดแล้วหรือยังด้วยนะครับ
ก่อเกิดหมดหรือยังครับ
double trouble มาตรงนี้ครับเฉียวขวาไปครับ
น่าจะสองครั้งไปแล้วด้วยนะครับ สำคัญมากนะครับเพราะครั้งนี้ตายจริงไปแล้วนะครับ
ใช่ครับในสถานการณ์ตัวของอาร์มพีก็เช่นเดียวกันเนาะนะครับรู้สึกว่าจะใช้ไปทั้งสองครั้งแล้วด้วยครับแต่ว่านั่นแหละครับ
ห้าหนึ่งสองครับ
การเป็นสอง carry ครับการที่โฟกัสหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวไปไม่โดนไม่ถึงเนี่ย ยังได้ยิงฟรีอยู่ครับโดยเฉพาะถ้าตัวนั้นเป็นปิชูครับ
แล้วแอมอนพีเองครับออกเป็น Maiden of Troy นะครับ กันโป๊กก่อนครับของไมเซอร์โอ้
โอ้โห
อะไรกันครับเนี่ย
โอ้
พี่จูบอกเออใครยิงปืนขึ้นฟ้าครับ
damage over nine thousand ครับ
โอ้ยตกมาที่หลังคาเข้าหัวครับน็อกเลยครับ
โอ้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับปริญญาโทจากเต่าเอ็กฮะมาเลยครับโอริโอลี่ครับ โอ้แล้วกลายเป็นว่าได้คุมสถานการณ์ตรงนี้ครั้งหนึ่งครับสำหรับทางฝั่งของเบคอนไทม์ครับการที่เดินมาเลยแม่น้ำโผล่ตัวแบบนี้ ยังเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับเบคอนไทม์ครับที่สามารถทำกับทางฝั่งบาเลนเซียได้ฮะ
สิ่งที่ทำให้เบคอนไทม์ยังมีรูปเกมที่ดีกว่าก็คือสามทางนั่นแหละครับ
ใช่ครับ
แต่ไปจ่อถึงหน้าผลึกสุดท้ายป้อมปราการด่านสุดท้ายก็ยังเอาไม่ลงครับ
เราจะวิ่งมาหาความเซอร์ไพรส์กันบอลทับไปก่อนแล้วมีคนมาโดนจะจับตรงนี้กดล้างจังหวะแรกแต่ไปเปอร์จับไม่โดนมาครับแล้วโดนเปิดไม่ได้เข้าไปมีจาก็ชูเคนมาไม่ถึงนะครับฮารากัสอยู่ด้านหลังตรงนี้
เอาดู
stun มาไม่โดนทางไปเปอร์เดี๋ยวจะวิ่งหนีออกไปอยู่ครับแล้วเลือดได้ขึ้นมาช่องด้านหน้าเลี้ยวขวาออกไป stun ได้สองตัวก็จริงฮารากัสรับหน้าอยู่ตรงนี้ครับ snipe ที่ไล่นอนนันออกไปทำ damage ออกไปทางฝ่ายทางฝั่งของฮารากัสจะเอาตัวรอดมาได้ครับนอนนันโดยก็ดากอนชูริเคนครับแล้วก็กลับมาตั้งหลักกันใหม่ยังไม่มีใครตายครับ
โอ้นอนนันจะอ้อมซ้ายเดี๋ยวมาร์กี้ก็เบรกให้แล้วเอามันพีโดนไหม
อ่ะมันมีตรงนี้มันโดนเฉียวๆไม่โดนครับกดบอลซอเทอร์มาแล้วได้ป่ามาแต่ว่าเกสเซิร์กดทางด้านของเมื่อกี้มาไหลมาตรงนี้แล้วมีคนโดนดึงมันเลยคือทางด้านของคิมเซนเซนั่นเองครับลวงหล่นลงไปในชีวิตที่แรกครับเกิดขึ้นมากลางวงล้อมไฟฟูวานตายลงไปก่อนสตาร์ไม่ได้สองตัวก็จริงแต่ damage ดี พี เอส ของทางฝั่งมาเลเซียมันเยอะกว่าจริงๆครับเราวิ่งไล่มาจับคนช้าหนึ่งนายมากี้ที่ติดอยู่ตรงกลางวงล้อมไปน่าจะไหวจริงๆฮะกดดูเลือดคืนขึ้นมา
ล่วงครับ โอ้โหมาร์กี้
ยังเก็บไม่ได้อยู่แต่เกิดขึ้นมาตอนแรกไฟเปอร์ครับตรงนี้ยังมีชีวิตรอดออกไปเกสเซอร์เกสเซอร์ครับมีคลิปเข้ามาต้องกลับมากันก่อนนะครับตอนแรกแอมอนพีว่าอย่างไรดีครับตรงนี้มีคลิปเยอะมากแต่ว่าไล่ตบไล่ตีเข้ามากดทางด้านของเกมมาจะไม่ไหวครับแลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งตรงนี้กรรมการกันก่อนครับมีดึงเข้ามาแล้วมีคลิปชุดใหญ่มาฮารากัสต้องแลกมาสตันแล้วไบเปอร์แล้วโดนผลักออกไปจากอันติของลาฮานากัสครับ
และด้านบนครับ เปิดติดนี้บ้าน คลิปดี เป็น เอส นะครับแล้วเหลือสี่คนครับจะสวนครับมีเวลาอยู่อย่างเร็วสุดสิบเจ็ดวิครับ
คลิปเยอะมากครับคลิปเยอะมากครับตรงนี้ครับแล้วตรงกลางพยายามจะเคลียร์ก่อนครับนอนนั้นกดแอสเซนเคลียร์ไปแล้วแต่คลิปมีหรือเปล่าครับตรงนี้คลิปครับคลิปไม่มีครับ
โอ้ไม่มีคลิปเดินมาครับ แทงเลยครับ
ฮารากัสยืนแทงป้อมเลยครับยืนชนป้อมไปก่อนให้พิชูตีครับอีกห้าวินาทีครับสำหรับหมูหวานและห้าวินาทีสำหรับคิวเซนเซครับ
ต้องให้เร็วที่สุดครับ
น่าจะต้องพอแค่นี้หรือเปล่าครับ
ต้องไปที่ Dark Slayer หรือเปล่าครับนอนนั้นวิ่งไปแล้วครับ น่าจะเรียกน้องไปแล้วครับแต่โอ้โหดูเลือดนอน้นั้น
โอ
จะขโมยบูไหมเอายังไงเริ่มลังเลไม่เอาครับเปิด Dark ฮะ
กลับไปตั้งหลักใหม่ครับฮาราคาสครับกับทางฝั่งของนอนนันครับตรงนี้ snipe มาเช็คก่อนเจอเลยครับ เปิดไม่ได้เต็มที่เหมือนกันครับสำหรับทางมาเลเซีย
โอ้โหเมื่อกี้นี้ ลาเนลาน่าเอาเหยียบโดนครับโอ้โห
แล้วจบใส่มาโดนนอนนันตรงนี้ snipe มายังออกสายได้อยู่ครับนอนัน
โอ้โหเดชะบุญครับพระยังดีครับนอนันครับ
ไม่ได้กลับง่ายๆครับบอกเลยว่าอยู่ในเสื้อมองไม่เห็นครับตรงนี้สำหรับพระของทางนอนัน
โอ้อยู่กระเป๋าข้างไหนก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้นี้ ยี่สิบเจ็ดนาทีครับกำลังจะเข้าสู่เดินทางโค้งหนักตรงนี้ครับ ยี่สิบเจ็ดไปแล้วนี่แค่เกมแรกนะครับ
โอ้ แน่นอนว่าตอนนี้การเงินไม่มีผลอย่างสิ้นเชิงครับเดี๋ยวพอทเบิลมาเช็คหาทางของเต่าเอ็กซ์ครับแต่ว่าไม่โดนอะไรครับ Dark Slayer ตัวที่ห้าของเกมยังเป็นของเบคอนไทม์ครับและยังจ่อที่หน้าบ้านของทางมาเลเซียเซียอีสปอร์ตครับแต่ปิดไม่ลงฮะ
จะเป็นหนังแบบเมื่อวานหรือเปล่าที่สามทางสุดท้ายต้องไป backdoor ไหมครับเดี๋ยวต้องดูฮะ
โอ้
เมื่อกี้แกเสิร์ฟพยายามที่จะทำทุกอย่างแล้วจะตีบ้านให้ได้ครับ อามอนพีเองก็กันสุดแล้วเป็นคีปที่ตีอามอนพีครับ โอ้ต้องดูครับว่าจะใช้ เดรกวันเดสเตอร์ตัวนี้ได้คุ้มค่าสักแค่ไหนตอนนี้คือไปเปอร์กับฮานากันนี่อึดมากครับ
เบอร์ครับ สแกนนะ เบอร์สแกนกลับมาครับไม่เจอใครที่ตรงกลางครับขณะเดียวกันมาร์เกียนก็ยืนรอเหมือนกันครับแล้วก็ชูริเคนมาตรงนี้ ไม่ถึงอามอนพีครับไปเปอร์ดับเบิลทับเบิลมาไม่โดนก่อนครับ
โอ้แต่มาร์กี้ เมื่อกี้นี่ยังสวนเอาเกาะเกิดไปได้ด้วยเนี่ยมาร์กี้สุดจริงๆครับ
ใช่ครับ damage ล้นมากครับสำหรับทางของไอรีครับแต่แน่นอนครับ การที่จะโฟกัสสองตัวในตอนนี้เนี่ยในการเป็น carry ดี พี เอส ที่ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับโอ้แต่ว่าตูตาตอบแบบมิติครับ creep เราก็ตีแรงมากเหมือนกันครับตัว carry ก็ต้องมีสะดุ้งบ้างฮะ
โอ้เหนื่อยเลยครับงานเยอะจริงๆแต่ว่าพวกเขาตรึงการบุกของเบคอนไทม์มาเป็นสิบนาทีแล้วสวนกลับมาได้เรื่อยๆนะครับ
โอ้ ใช่ครับ เดี๋ยวว่าแล้วมีด้านล่างสตันโดนคราวนี้ครับต้องถอยออกมาก่อนครับมีเพริฟายเอาไว้ครับ
เอาโดนครับ เยลิฟายครับ ถ้าไม่มีนี่อาจจะโดนไฟเบอร์จับลากได้ครับ
ใช่ครับรออยู่แล้วด้วยครับ คนที่รับ damage ตอนนี้ต้องเป็นฮานากัสหรือไฟเปอร์เท่านั้นแล้วเลยครับในเรื่องของการโดน poke
พยายามยืนบล็อกไมเซอร์ของเต่าเอ็กให้เพื่อนอยู่ตลอดนะครับ เอาละครับเจเสิร์ตได้ buff บ้างครับ
คราวนี้จะมีการต่อชีวิตของเจ้าตัวออกไปนะครับเพื่อที่จะการันตีว่าน่าจะได้ใช้ Demon Gift อย่างแน่นอนเลยครับสำหรับตัวของเกสเซิร์ช
ด้วยความที่ carry ครับอ้าวแล้วไฟเบอร์จับ
เอาแล้วเจอไปเปอร์จาก flicker มาแล้วจับได้ตัวของมาร์กี้ตรงนี้ปาดออกไปก่อนครับเสียสอง skill มาตรงนี้
ดี พี เอส จะเป็นที่เกสเซิร์ตเป็นหลักครับคิมเซนเซต้องค่อยๆเล่นนะครับ
แต่ใช้สเก็ตฟิลกับทางไอเทมแกร็บไปแล้วนะครับตรงนี้นอนนั้นไล่มาก่อนครับหวังว่าจะเคลียร์ creep แล้วก็ต่อเรื่องของทางหมูหวานออกไปครับอยู่ตรงกลางไหลเข้ามาจนแล้วก็ชูริเคนไปแต่ว่าพอมี creep แค่ทางเดียวยังเป็นทางฝั่งของมาเลเซียที่พอมีความสามารถในการเคลียร์ได้ครับ
ก็ยังเซตสามทางไม่ได้พร้อมกันนะครับ
ใช่ครับ
แล้วนับถอยหลังทางด้าน Dark Slayer อีกแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
โอ้เกมจะเป็นยังไงจะโดนถอยอีกไหมครับ
พยายามจะหาช่อง poke หรือว่าช่องปิดบัญชีใส่ carry สักหนึ่งตัวของทางมาเลเซียให้ได้นะครับสำหรับเขาตามตอนนี้แต่ไม่ง่ายแล้วเลยครับ สองทับหน้าที่เรียกว่ายืนเป็นแผงหน้าผ้าเย็นให้เนี่ยนะฮะแล้วยิงฟรีมาจะปาเข้าไปเอาด้วยคราวนี้จังหวะโดนเหลี่ยมจากทางฝั่งของแอลวอนพีแต่ว่าด้านหลังครับกลายเป็นพิชูที่ล่วงหล่นไปแล้วแอลวอนพีตรงนี้สองแครี่หายลงไปเป็นลำบากของเบคอนไทม์ได้เปิดไฟครับเกเซอร์ยังได้การันตีแน่นอนว่าจะเปิดในวันกินได้อย่างแน่นอนตรงนี้ครับล่วงหล่นไปสามตัวมีคนเกิดขึ้นมาใหม่แต่ดูแล้วจะไม่น่าจะไหวแล้วเป็นการเอสครับปิดเกมไปอย่างแน่นอนในเกมแรกตรงนี้ของทางเบคอนไทม์ขึ้นนำไปก่อนนะ
โอ้ถึงครับ เอสครับ หนึ่งศูนย์ครับใช้เวลาเกือบสามสิบนาทีครับได้สามทางครับโอ้โห
โอ้ ตรึงอยู่นานจริงๆครับสำหรับเบคอนไทม์ในเกมนี้ครับ
โอ้สถานการณ์มันพลิกไปพลิกมาคือบาเลนเซียเนี่ยทำได้ดีมากๆแล้วนะครับครึ่งทางครึ่งเกมแรกเป็นของเบคอนไทม์
ถูกต้องครับ
ครึ่งเกมหลังเป็นของบาเลนเซียนะครับแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาทำอ่ะคือมันติดที่ wave creep ตัวใหญ่นี่แหละครับมันทำให้พวกเขาสู้ยากนะครับ
ใช่ครับ เวลาที่จะไปบังคับทำ creep wave อะไรค่อนข้างจำกัดจำเขี่ยมากๆนะครับ
ใช่ครับ แต่สุดท้ายครับปิดได้ครับสำหรับทางด้านของเบคอนไทม์เมื่อวานพวกเขาก็มีเกมคล้ายๆบาเลนเซียแบบนี้
โอ้
แต่วันนี้พวกเขามีโอกาสทำแล้วทำได้บ้างสิบห้าต่อสิบแปดนะครับ
ใช่ครับ โอ้ไม่แน่ใจว่าช็อตสุดท้ายเนี่ยเป็นเต่าเอ็กซ์หรือว่าคิงเซที่ไปเปิดใส่ตัวของพี่โดนของพี่ชูก่อน
ก็ไปมีการไมเซอร์ใส่แล้วก็จังหวะที่อัลมอนพีล่อ
อ่ะ
ตัวของริโนฮิคาริของมาร์กี้เนี่ยไม่โดนแล้วนะแต่จังหวะกับบัตเตอร์ไฟแดนนะครับ
ใช่ครับ อ่ะ
เขาสามารถช็อกข้ามไปแล้วทำให้เหลี่ยมของอัลมอนพีเนี่ยมันหลบไม่ได้
อ่ะใช่ ใช่ครับเท่ากับว่าสอง carry แทบจะโดนปิดตายไปเลยใน fight สุดท้ายเมื่อกี้ครับ
โอ้ damage จ่ายกันเยอะมากนะครับสองแสนสองแสนครับ
โอ้โหแล้วคน คนที่จ่าย damage เยอะที่สุดของไทม์เบคอนไทม์คือเต่าเอ็กซ์ครับ
ครับอันนี้สามแสนก็คือผมเห็นแล้วว่าไมเซอร์รัวๆอยู่คนเดียวเลยข้างนอกแล้วโดน damage น้อยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นสไตล์ของการเล่น